อยากจะบอกว่าผมมีประสบการณ์เรื่องราวที่ผมระหว่างทางที่ผมกำลังทำบ้าน smart home เนาะ ซึ่ง ผมก็ได้ผิดพลาดมาลองผิดลองถูกลองมั่วซั่วไปหมดจนตอนนี้ผมได้ไตร่ตรองและพิจารณาดูแล้วผมก็เริ่มเจอแนวทางที่ผมเริ่มใช่สำหรับผมนะซึ่ง ผมไม่อยากให้คุณเสียเวลาแบบที่ผมต้องเสียหรือว่าเสียเงินทุนแบบที่ผมต้องลองอะเนาะ ซึ่งทีนี้ ผมต้องเกริ่นก่อนว่าผมเคยเริ่มทำบ้านคือผมเคยมีไอเดียเริ่มทำบ้าน smart home ตั้งแต่ตอนผมเคยมีไอเดียเกี่ยวกับการเปลี่ยนอายุ 30 ปีให้กลายเป็น smart home อัจฉริยะตอนช่วงเดือนกันยา ที่ผมทำคลิปในช่องเกี่ยวกับคลิป short นี่แหละเป็นคลิปสั้นๆนะว่าผมกำลังเริ่มยังไงแต่ทีนี้ผมไม่ได้อัปเดตมาประมาณ 2-3 เดือนละซึ่งผมก็ได้อัปเดตอุปกรณ์มาประมาณ 8-9 ชิ้นซึ่งมัน ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้แต่ถามว่าลองผิดลองถูกไหมก็ลองผิดลองถูกอีกอยู่ดี ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นที่ผมได้เริ่มเนาะณตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องของตัวกล้องวงจรปิดเสี่ยวมี่เลย ซึ่งด้วยความที่ผมไม่มีเป้าหมายผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มจากตรงไหนแต่ผมรู้แค่ว่าผมมีความชื่นชอบในกล้องวงจรปิดผมก็เลยลองซื้อมาปรากฏว่า มันก็ถูกถีบเข้าประตู smart home โดยอัตโนมัติ แต่ทีนี้เนี่ยพอผมได้เริ่มลองใช้เนาะด้วยความที่มันเป็นเกี่ยวกับระบบ Wi-Fi มันก็กลายเป็นว่าพอผมถอด Wi-Fi เมื่อไหร่หรือปิด hotspot จากเน็ตมือถือเนี่ย มันกลายเป็นว่าอุปกรณ์ออฟไลน์มันใช้งานไม่ได้แล้วผมก็ไม่รู้ว่า ทีนี้ผมจะทำยังไงต่อผมก็เลยเริ่ม สนใจอุปกรณ์อื่นๆมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวหลอดไฟอัจฉริยะแบบ Wi-Fi ไม่เข็ดเอา Wi-Fi อีกทีนี้ก็จะเป็น Wi-Fi บวกบลูทูธละมันจะมีการเรื่องของความเร็วบวกประหยัดพลังงาน แต่ทีนี้ด้วยความที่มันเป็น Wi-Fi มันก็เหมือนเดิมเลยคือใช้งานถามว่าหลอดไฟมันเปิดปิดไหมเร็วเปลี่ยนสีอะไรก็เร็วแหละแต่ว่าทีนี้เวลา เหมือนจะเรียกว่าไงพอผมกดเปิดบางทีมันจะมี delay ประมาณ 2-3 วิซึ่งมันก็ไม่ค่อยผ่านสำหรับผมผมก็เลยเริ่มสนใจเกี่ยวกับการกระโดดไปทางฝั่ง Zigbee แล้ว แต่นั่นแหละอย่างที่ผมเคยบอกว่าปัญหาคือพอผมเริ่มใช้ฝั่ง Wi-Fi มันเริ่มเกิดอาการของการ delay พอผมมาฝั่ง Zigbee โอ้นี่ผมเริ่มซื้อ gateway เรียกได้ว่าเป็นระดับโปรเลยนะ แต่ทีนี้ปัญหาที่เจออีก มันต้องเสียบสายแลนทีนี้ผมก็ต้องเริ่มอัพบ้านละผมก็เริ่มไปติด Wi-Fi เพื่อที่ว่าจะได้ใช้ gateway ตัวนี้ ทำบ้าน smart home จริงๆในรูปแบบของโปรโตคอล Zigbee แต่พอเริ่มมาเรียกได้ว่าตอนนั้นผมเริ่มจะทำ Zigbee ก็จริงแต่ผมดันไปสนใจโปรโตคอลพวก Matter เข้าให้กลายเป็นว่าผมก็กลับมาที่ตัวหลอดไฟวิสในรูปแบบของ Wi-Fi เพราะว่ามันเริ่มใช้งานง่ายเนาะผมก็เลยกะว่า เมื่อมี gateway ที่รองรับ Matter และเป็นโปรโตคอล Zigbee แล้วถ้าเป็นหลอดไฟบ้างล่ะมันจะใช้งานแบบพวก Matter ข้ามเครือข่ายได้จริงไหมอันนี้ก็อยากลองไงเห็นว่ามันดูดีมีอนาคตก็เลยจะเอาบ้าง แล้วด้วยความที่มันเป็นรุ่นยอดนิยมผมก็เลยจัดเข้าให้เลย แต่พอผมได้ลองใช้ลองทำจริงๆก็ปรากฏว่าตัว Matter มันใช้ได้แต่ว่าพวกโหมดการตั้งค่าแบบตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติอะไรแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะ ทั้งๆที่ผมเอาไปใส่กับแอป Tuya มี gateway แบบเรียกได้ว่ารองรับ Matter แล้วมันก็ยังใช้งานไม่ได้แต่ว่ามันเปิดปิดอัตโนมัติบนมือถือก็ทำไม่ได้นะแต่ถ้ากดปุ่มเปิดกดปุ่มปิดทำได้ซึ่งสวัสดีครับคนดูหนึ่งท่านแล้วเนาะตอนนี้ ซึ่ง ต่อมาผมก็เริ่มอัพและเริ่มจะมาเป็นตัวของ Door Sensor แต่ทีเนี้ย Door Sensor ผมไม่ได้เอามาอยู่ในกล่องนะตอนนี้มันติดอยู่ตรงหน้าประตูนู่นนะ ตรงหน้าประตูเลย ซึ่งถามว่าพอผมเริ่มกระโดดมาทางฝั่งของ Zigbee เนี่ยถามว่าเจอปัญหาไหม ก็ต้องพูดตามตรงว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาถ้าจะมีปัญหาคือเรื่องเดียวคือตัวของ gateway จะต้องเสียบ Wi-Fi แต่ผมไม่ได้เปิด Wi-Fi ตลอดทั้งวันทั้งคืนแต่ถามว่าระหว่างวันที่ผมได้ทดลองใช้มาใช้งานได้ไหมผมบอกได้ว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีและค่อนข้างเร็วมากๆ แต่ทีเนี้ยพอผมได้ลองใช้ gateway ของตัวเนี่ย gateway ที่ผมบอกเนี่ยที่มันรองรับ Matter แล้วมันเป็นระดับ pro ที่ว่าเรียกได้ว่าเทพอะ แต่เมื่อพอผมลองใช้แล้วผมดูว่ามันเร็วมันดีแต่บ้านผมมันดันเป็นเรียกได้ว่าบ้านหนึ่งชั้นเนาะมันก็เลยไม่ค่อยเหมาะ พวกอุปกรณ์แนวนี้เท่าไหร่ผมก็เลยลองเปลี่ยน ทีนี้การเปลี่ยนของผมก็เริ่มเปลี่ยนไปทาง gateway แล้วแต่ทีนี้เป็นรุ่น gateway แบบมินิไม่ต้องเสียบสายแลนแค่เสียบเนี่ย USB เข้ากับตัว gateway ก็สามารถใช้งานได้เลย ซึ่งทีนี้พอผมได้ลองใช้แล้วแน่นอนว่ามันไม่จบมันก็ยังมีหลอดไฟตามมาด้วยเนาะซึ่งผมได้ลองอีกก็ปรากฏว่าตัวนี้มัน work หรือเอาง่ายๆหลอดไฟเนี่ยที่ผมใช้อยู่ถ้าตอนนี้คุณดูแสงมันสะท้อนกันกับหลอดไฟด้านบนมันเลยดูไม่ค่อยสว่างเนาะแต่ถ้าผมลองปิดไฟล่ะ ห้องแดงซะเหลือเกิน แต่พอทีนี้ เมื่อมันลองใช้แล้วตัว Zigbee มันดูค่อนข้าง work แล้วผมก็ดูแล้วว่าผมไม่จบไง มันก็ต้องไปตัวของเนี่ยปุ่ม scene 5 ปุ่ม scene 4 action ซึ่งมันก็สามารถเลื่อนซ้าย จะเรียกว่ามันขึ้นอยู่กับเราตั้งค่าด้วยถ้าเราจะเลื่อนไปทางไหนปรับแสงลดลงเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้ว มาเข้าเรื่องหลังจากที่ผมได้ลองใช้ทุกอุปกรณ์แล้วเนาะแล้วมันมีผลนอกจากเจอปัญหาแล้วผมก็ได้ตกตะกอนว่าก่อนที่เราจะทำบ้าน smart home เนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องมีเป้าหมายแต่โดยส่วนใหญ่ด้วยความที่ถ้าเป็นคนที่ใจร้อนอยากจะลองของแบบพวกอุปกรณ์แบบเนี้ย มันก็กลายเป็นว่าเรามองข้ามเนาะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป้าหมายตอนแรกเราจะทำอะไรเป็น smart home แบบไหนไม่ว่าจะเป็นด้านความ คือมันจะมีหลายหมวดหมู่ซึ่ง smart home จะมี5หมวดหมู่หลักๆที่นิยมอยู่ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัยด้านความสะดวกสบาย ด้านไอ้นั่นด้านสุขภาพด้านความบันเทิงหรือแม้กระทั่งเขาเรียกว่าอีกอันหนึ่งคือด้านการประหยัดพลังงาน แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราไม่รู้ไงว่าเราจะเริ่มยังไง ผมจะย่อให้เลยนะ คือการที่คุณจะเริ่มทำบ้าน smart home อ่ะคุณลองสังเกตชีวิตประจำวันของคุณดูก็ได้ว่าคุณไม่ชอบตรงจุดไหนของบ้าน หรือไม่ชอบเหตุการณ์ไหนแบบอ่ะยกตัวอย่างอย่างผม ผมไม่ค่อยชอบเรื่องงานบ้านแล้วผมก็ไม่ชอบงานบ้านที่มันจุกจิกนะ ผมก็เลยเริ่มมองหาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ ซึ่ง สิ่งที่ตอบโจทย์และอยู่ในหมวด smart home ก็คือ ด้านความสะดวกสบาย พอเป็นอุปกรณ์ด้านความสะดวกสบายเนี่ย ถามว่ามันมีอะไรบ้างแน่นอนว่ามันมีหลอดไฟอัจฉริยะ มันต้องมี gateway ถ้าคุณใช้ Zigbee เนี่ย มันก็จะมีพวกปุ่มเคาะเนี่ย ถ้าผมกด2ทีบางปุ่มทั้งเรียกได้ว่าไฟในห้องมันก็จะปิด หรือถ้าผมจะตั้งไว้สำหรับปิดกด2ทีตรงปุ่ม Account นี่ก็สามารถปิดไฟทั้งบ้านได้ แต่ทีนี้น่ะ พอผมได้ลองใช้เนาะซึ่ง ถามว่าด้วยความที่มันดี จะเรียกว่ายังไงดีว่าเมื่อกี้ ด้วยความที่มันดี ผมก็เลยติดใจฝั่ง Zigbee มากกว่าฝั่ง Wi-Fi แล้ว แต่ถามว่าตอนเริ่มต้นเนี่ย กลับมาเข้าเรื่องดีกว่าไอตอนเริ่มต้นเราจะต้องมีเป้าหมายใช่ไหมทีนี้อย่าเพิ่งไปเรื่องโปรโตคอลเลย เป้าหมายใน5หมวดหมู่นี้ คุณต้องดูว่าชีวิตประจำวันคุณไม่ชอบอะไร แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะต้องแก้ปัญหาตรงนั้นแทนอะเนาะ แล้วต่อมาก็คือพอเราได้รู้แล้วเป้าหมายเราจะไปทางไหน ก็อย่าเพิ่งรีบไปที่ตัวอุปกรณ์แบบที่ผมลองนะ เพราะว่าไม่งั้นคุณจะเสียเวลาฟรีอ่ะ แล้วมันก็บางทีบางส่วนมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ต่อเป้าหมาย มันก็จะอาจไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ ทีนี้พอมาเรื่องที่ต้องศึกษาต่อก็คือเรื่องของไอตัวแพลตฟอร์มและ ด้วยความที่แพลตฟอร์มมันมีมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็น Samsung SmartThings Google Home พวก Aqara หรือแม้กระทั่ง Wiz Tuya ที่ผมกำลังเรียกได้ว่าที่ผมก็ใช้อยู่ แต่ทีนี้ถ้าจะบอกตามตรงก็คือ พอเราเริ่มศึกษาตัวแพลตฟอร์มด้วยความที่มันมีแพลตฟอร์มที่หลากหลาย บางทีเราอาจจะเริ่มงงสับสนแล้วว่าเราจะไปทางไหนดีวะ แบบ บางทีก็อุปกรณ์ฝั่งนู้นก็ดีฝั่งนี้ก็ดี แต่ละฝั่งมีจุดเด่นที่คล้ายๆกัน เหมือนตัวเสี่ยวมี่กับทูย่ามันค่อนข้างคล้ายกันมากแต่เพียงแค่ต่างกันที่ว่าเสี่ยวมี่มีการผลิตอุปกรณ์เองมาบ้างแต่ทูย่าไม่ค่อยได้ผลิตอุปกรณ์ออกมาเอง คือเขาให้ผู้ผลิตรายอื่นๆ ใช้ชิปของเขาแล้วก็หลังจากนั้นให้ผู้ เรียกว่าผู้ผลิตฝั่งนู้นอ่ะ เอาของเขาไปใช้เอาไปขายแทนนะเนาะ ซึ่งทีนี้แหละพอเราเริ่มมาทางฝั่งของแพลตฟอร์มแล้วเราเริ่มรู้แล้วว่าเราอยากจะไปแพลตฟอร์มไหนอ๋อสวัสดีคนดูทั้งสองท่านด้วยนะครับ เหมือนเรารู้แล้วว่าเราอยากจะไปแพลตฟอร์มไหน เราก็แค่เลือก ไปสัก2แพลตฟอร์มเหมือนที่ผมเคยบอกก่อนไลฟ์หน้านั้นนะ แล้วหลังจากนั้นต่อมาที่คุณจะต้องทำ ถ้าคุณมาทางฝั่งของแพลตฟอร์มแล้ว คุณก็ต้องไปเลือกโปรโตคอลแล้วว่าคุณจะไปฝั่งโปรโตคอลแบบไหน ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi Bluetooth Zigbee Thread หรือแม้กระทั่งโปรโตคอลอื่นๆ แต่ทีนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่มันนิยมก็อย่างที่ผมเคยบอกก่อนไลฟ์หน้านี้ว่าจะเป็นข้อของ Wi-Fi กับ Zigbee แต่ผมก็ไม่แนะนำให้คุณเลือกสักไม่ใช่ ผมไม่แนะนำให้คุณเลือกชี้ไปทางใดทางหนึ่งแบบอย่างเช่นตัวผมตอนเริ่มต้นนะ แบบมุ่งเลยนะว่าจะเอาแค่ Wi-Fi แต่กลายเป็นว่าพอใช้ไปนานๆรู้แล้วว่าต้องขยายมา Zigbee แน่ๆเพราะตัว Wi-Fi บางทีมันก็ไม่ได้เสถียรเวอร์ขนาดนั้นที่จะครอบคลุมทั้งบ้าน พอผมได้ลองแล้วเริ่มขยายแล้วมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าถ้าผมจะขยายทั้งทีเนี่ยบางทีผม การที่จะต้องศึกษาอุปกรณ์มันก็ต้องศึกษาให้นานเนาะแต่ด้วยความที่บางทีเราใจร้อนเราอยากลองเราก็ลองเลย พอซื้อมาโอเคมันมีอันที่โคตรคุ้มคือเรื่องของ Gateway Pro กับ Gateway Mini หลอดไฟแต่อันที่ผมยังไม่ค่อยได้ทดลองใช้ก็จะเป็นพวกตัวไซเรน ที่แบบยังไม่เคยได้ลองทำ automation จริงๆเนาะ แล้วทีนี้เนี่ยพอเราไม่ได้ทำ automation จริงๆมันกลายเป็นว่าเราก็ยังไม่ค่อยได้ใช้งานมันเราไม่ได้รีดศักยภาพของมันออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ คือทีนี้เมื่อเราศึกษากันที่ตัวอุปกรณ์แล้วแต่ทีนี้มันจะมีเรื่องอะไรอีกเรื่องของ scene ว่าเราจะต้องตั้งค่ายังไงให้อุปกรณ์มันสามารถทำงานได้แบบอัตโนมัติ คำว่าอัตโนมัติในที่นี้มีหลายแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติอย่างเช่นหลอดไฟคุณอยากจะให้มันเปิดตอนเช้าหรือตอนกลางคืนอยากจะให้มันปิดในช่วงเวลาไหนหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนสีในสีที่เราต้องการ แบบสมมุติเราเข้ามาแล้ว เราอยากได้บรรยากาศห้องที่เป็นแบบสีเขียวหรือสีแดงมันก็จะรู้ว่าเรา แต่มันต้องใช้ควบกับไอตัว door sensor นะมันถึงจะทำงานเชื่อมต่อกันได้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวหลอดไฟที่ดีๆหน่อยอย่างเช่น WiZ เนี่ยถ้าเกิดคุณมีสัก2หลอดขึ้นไปนะคุณใส่ไว้ในบ้านอ่ะแค่คุณเดินผ่านเนี่ย ไฟมันก็ติดละเหมือนแบบว่าคุณไม่ต้องซื้อ door sensor เพิ่มแต่ว่าไอตัว WiZ เนี่ย ค่อนข้างมันราคาแพงคือไปใช้ door sensor มันยังถูกกว่าอีก สวัสดีคนดู2ท่านในตอนนี้ด้วยนะครับภาพเสียงคมชัดหรือเปล่าตอนนี้ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ซึ่งทีนี้เนี่ย พอเรามาเรื่องของตัวอุปกรณ์แล้วอย่างที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนลงที่อุปกรณ์แต่พอเราเริ่มศึกษาดีๆเริ่มลงลึกเนี่ย ทีนี้เราก็เริ่มดูแล้วว่าอุปกรณ์ไหนที่เราต้องดูแล้วว่าเราประยุกต์มาใช้กับพวก ด้านความสะดวกสบายได้หรือว่าเป็นพวกด้านสุขภาพด้านความปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่คือคุณต้องเลือกเป้าหมายให้ถูกว่าคุณมีความกังวลตรงไหน ถ้าคุณกังวลเรื่องแบบบ้านเรื่องการบุกรุกก็คือไปเรื่องของความปลอดภัยนะแต่ถ้าคุณไม่ชอบงานบ้านแบบผมก็มาทางฝั่งความสะดวกสบายแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่กังวลเรื่อง PM 2.5 ไปเนี่ยคุณก็ต้องไปฝั่งเรื่องของความอันนี้เรื่องสุขภาพแล้วเพราะมันจะมีพวกเครื่องกรองฝุ่นบ้าง แอร์ที่ปรับอุณหภูมิให้ตอบโจทย์ต่อการนอนของคุณอะไรแบบเนี้ย แต่เกิดใครเป็นคนที่รู้สึกว่าค่าไฟที่บ้านแพงแล้วอยากจะประหยัดก็คือไปทางฝั่งของพวกประหยัดพลังงานได้เลยหลอดไฟอัจฉริยะสวิตช์ แบบ smart switch แบบเนี้ยมันก็สามารถมันทำให้เราดูด้วยนะว่ากำลังไฟที่เราใช้ในแต่ละวันเนี่ยมันกินไฟไปเท่าไหร่ แต่มันก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆเสริมอีกเยอะถ้าคุณอยากจะลองใช้มันก็ใช้ได้ แต่ทีนี้ พอเรามากันที่เรื่องของตัวอุปกรณ์แล้ว พอเราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนที่มาประยุกต์ใช้ ทีนี้มันจะมีเรื่องของที่ว่าการตั้ง automation นั่นแหละเพราะว่าบางที ผมซื้อสินค้ามาจากหลายเจ้าแต่ก็ไม่มีเจ้าไหนที่สอนทำ automation เลย บางทีต้องไปศึกษาจากแหล่งอื่นๆหรือต่างประเทศบ้าง ในช่อง YouTube ในไทยบ้างอะไรแบบนี้ พอผมได้ทดลองทำไปทำมา ผมกลับกลายเป็นว่าผมเริ่มว้าวนะในเรื่องของอุปกรณ์ด้านความสะดวกสบายเนี่ยคือ มันสามารถแก้ปัญหาให้ผมได้มันไม่เหมือนตอนที่ผมเริ่มอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยอ่ะ มันไม่ได้แก้ปัญหาที่ผมต้องการจะแก้ ตอนนั้นผมแค่ไหลไปตามกระแสเห็นว่ามันมีเทรนด์ smart home ที่กำลังเติบโตแบบในไทยตอนนี้มีอยู่2แบบก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงานที่พวกหมู่บ้านแสนสิริหรือหมู่บ้านแบบพวกโครงการใหญ่ๆเขาทำแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยมันในสายตาคนอื่นอาจจะยังไม่นิยมมากนักแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นเรื่องของความปลอดภัยอ่ะอันนี้ก็เริ่มนิยมมากๆแล้วถ้าในไทยตอนนี้นะ พอผมได้ลองใช้อุปกรณ์ที่เริ่มเอามาจัดหมวดหมู่เนี่ยกลายเป็นว่าผมเริ่มเจอเซตที่ตอบโจทย์ในช่วงเริ่มต้นแล้วแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมเอามาแนะนำในไลฟ์สดหน้าดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมเตรียมได้ไม่เยอะมากเพราะวันนี้มันรีบเนาะ มัน ทำหลายอย่างพร้อมๆกันก็เลยไม่ได้เตรียมจัดไว้แต่ทีนี้ผมมีไอเดียก็อย่างที่บอกว่าผมไม่อยากให้คุณเสียเวลาเหมือนที่ผมเสียก็คือการเริ่มต้นทำ smart home เนี่ยบางอย่างเราไปทำตามคำแนะนำ ก็ถูกอ่ะมันก็ช่วยประหยัดเวลาเราได้แต่ถามว่ามันตอบโจทย์กับเป้าหมายเราไหมก็ไม่ทีนี้เราก็ต้องมาหาอีกว่าเป้าหมายของเราเป็นด้านไหน แต่เมื่อคุณเจอเป้าหมายคุณทำตามวิธีที่ผมบอกแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย ด้านอันนั้นเป้าหมายอะไรที่เกี่ยวกับที่คุณจะแก้หรือว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาแพลตฟอร์มเรื่องของการทำ automation เรื่องของตัวอุปกรณ์ที่อย่าเพิ่งข้ามไปแต่ให้ศึกษาให้ดีก่อนว่าอันไหนมันประยุกต์ใช้กับอันไหนได้เนี่ย มันก็จะเริ่มเข้าท่าแล้ว ทีนี้ต่อมาพอผมได้ลองใช้อุปกรณ์เหล่านี้แล้วผมกลับรู้สึกว่า สิ่งที่ดีเลยคือการผสมผสานกันระหว่าง Wi-Fi กับ Zigbee เพราะว่า อุปกรณ์ขนาดใหญ่มันต้องพึ่งพา Wi-Fi แต่อุปกรณ์ขนาดเล็กๆแบบพวก gateway เนี่ย มันต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เหมือนกันแต่ว่าพอเป็นทีเนี้ยพอมันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi แล้วอุปกรณ์อื่นๆพวก Door Sensor Motion Sensor อะไรก็มันก็ไม่ต้องใช้นะมันไม่ต้องใช้ Wi-Fi แล้วซึ่งมันก็จะง่ายและสะดวกสบายมากๆเผลอๆเวลาเน็ตล่มเนี่ยไอตัวอุปกรณ์ Zigbee มันก็ยังสามารถทำงานได้อยู่ถ้า gateway ยังเสียบปลั๊กมันก็ยังสื่อสารได้ชั่วคราวแต่สำหรับอุปกรณ์บางรุ่นอาจจะทำไม่ได้เพราะว่า มันก็มีข้อจำกัดบางอย่างในอุปกรณ์ตัวนั้น แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อผมได้ลองไหนๆก็มาถึงเรื่องนี้ปัญหาที่ผมเจอของเรื่องหลอดไฟ3ชนิดนี้ที่ผมจะบอกเลยนะ ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยอย่างเช่นไอตัวหลอดไฟ Wi-Fi ไอตัวหลอดไฟ Smart Blue Wi-Fi ที่บวกกับบลูทูธเนี่ย เป็นหลอดไฟที่ผมใช้ตอนเริ่มต้นผมก็เริ่มว้าวเนาะแต่พอใช้ไปนานๆเนี่ย ผมก็เริ่มเห็นว่ามีอะไรแปลกๆคือมันมี delay บ้าง บางทีก็สั่งงานด้วยเสียงได้บางทีก็สั่งงานไม่ได้บางทีมันก็เออไปเลยผมก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง พอผมหาใช่พอผมหาวิธีรู้ไหมบางทีมันแก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้างเพราะตัว Google Home ที่ผมใช้เนี่ยเอาไปเชื่อมต่อเนี่ย มันค่อนข้างเรียกได้ว่า มันบังคับให้ต้องมีลำโพงอัจฉริยะมันเลยไม่สามารถใช้งานหลอดไฟพวกนี้ได้อย่างเต็มที่ และต่อมาจะเป็นตัวหลอดไฟวิสหลังจากที่ผมลองใช้ผมชอบในเรื่องของสีเรื่องของความถนอมสายตาอะไรมันดีซะไปหมดเลยแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเคสใหญ่ๆละ คือด้วยความที่มันเป็นหลอดไฟ Wi-Fi ผมจะต้องเปิด Wi-Fi ตลอดเวลา มันไม่สามารถทำงาน automation ได้ถ้ามันไม่มี Wi-Fi อันนี้ก็เริ่มเป็นปัญหาละ แต่ ถ้าถามว่าใช้งานเปิดปิดสวิตช์ปกติใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะย้ำว่าใช้งานได้ปกติแต่มันก็จะไม่ต่างอะไรกับหลอดไฟธรรมดา จะเรียกว่า มันเป็นของดีราคาแพงอ้อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือด้วยความที่ผมใช้งานฟังก์ชันมันได้ไม่เต็มที่เพราะมันต้องมีหลอดไฟอีกหลอดหนึ่งอะเนาะถึงผมเอามาสวมปั๊บติดตั้งในบ้านเหมือนผมติดหน้าบ้านแล้วก็มาติดหลอดไฟนี้ในห้องเวลาผมเดินเข้ามาในบ้านเนี่ย มันจะเริ่มทำการเปิดติดอัตโนมัติแล้วถ้าเกิดคนที่มีหลอดไฟ2ดวงขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟวิสแบบนี้หรือว่าเป็นหลอดไฟวิสแบบหลอดไฟเส้นก็ตาม ซึ่งข้อดีคือมันไม่ต้องติด door sensor ตามบ้านแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนแบตทุกๆ 2-3 ปีมันแค่แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนหลอดไฟแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่มันรองรับ Matter เนาะไอตัวหลอดไฟดวงนี้มันก็จะมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงอยู่ แต่ทีนี้ แต่พอทีนี้มาเรื่องของหลอดไฟตัว Zigbee บ้างอะ มันก็จะมีความแตกต่างตรงที่ว่าตัวอุปกรณ์ Zigbee เนี่ย มันค่อนข้างเรื่องของความเร็วเรื่องของความเสถียรผมบอกได้เลยว่าเปิดเพียง1วิถึง3วิเนี่ยติดแล้ว เรียกได้ว่า โคตรเร็วอ่ะถ้าเปรียบเทียบกับพวกหลอดไฟ Smart Blue แบบ Wi-Fi นะหรือว่าแบบบลูทูธเนี่ย ตัว Zigbee เร็วสุดกินขาด แต่ทีนี้ด้วยความที่มันเร็วและกินขาดถามว่ามีผลเสียไหมผมต้องพูดตามตรงว่าไม่มีเนาะ เพราะมันเร็วอ่ะมันดีแล้วอ๋อสวัสดีครับ ตอนนี้ภาพเสียงคมชัดไหมครับช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ทีนี้ด้วยความที่มันเปลี่ยนสีได้16ล้านสีเหมือนกันแต่ถามว่าตัวหลอดไฟไอ้ตัวเนี่ย ผมก็ต้องยอมรับแล้วว่า แสงมันบางทีมันก็ จะเรียกว่ายังไงเนี่ยเหมือนคุณย้อนแสงระหว่างหลอดไฟสีขาวกับหลอดไฟสีส้มเนี่ยที่มันสะท้อนกันอยู่เนี่ยตอนเนี้ย กลายเป็นว่าหลอดไฟมันความสว่างมันทำได้ไม่เต็มที่อ่ะเนาะ มันจะไม่เหมือนพวกหลอดไฟที่แบบเป็นแท่งอ่ะอันนั้นมันจะสว่างหน่อย และต่อมาพอผมได้ลองใช้เนาะทีนี้ก็จะเป็นเรื่องอีกตัวนึงที่ผมติดใจก็คือจะเป็น door sensor เพราะว่า เปิดประตูมาปั๊บ แล้วปิดเนี่ยโอ้โหมันแจ้งเตือนโคตรเร็วเลย คือแบบใช้คำว่าภายใน 1-3 วิเนี่ยคือติดละคือส่งการแจ้งเตือนไปยังบนหน้าจอมือถือของผมทันทีซึ่งอันนี้คือดีมากๆและต่อมา คือพอเราเห็นผลดีผลเสียแล้วอ่ะ เหมือนถ้าคุณใช้แบบพวก Wi-Fi คุณก็จะรู้แล้วว่ามันจะมีเรื่องของการ delay บางทีถ้าอุปกรณ์ออฟไลน์ปั๊บกว่าจะเชื่อมต่อได้มันนานทีนี้พอเรามาฝั่ง Zigbee ข้อดีคือมันเร็ว แต่ทีนี้ไอ้ตัว gateway ก็ต้องเสียบไฟตลอดเวลาแต่ว่า คุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะกินไฟนะเพราะตัว gateway มันถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานมากๆโดยเฉพาะตัวโปรโตคอลของ Zigbee เนี่ย มันถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานเป็นพิเศษแต่ตัว Wi-Fi ด้วยความที่มันต้องใช้ความเร็วในการส่งข้อมูลค่อนข้างสูงและมันก็จะกินพลังงาน เรียกได้ว่ามันกินไฟค่อนข้างมากอ่ะ ผมก็เลยเชียร์ไปทางฝั่ง Zigbee มากกว่าแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มทำบ้าน smart home บางทีไม่ต้องไปทาง Wi-Fi สุดโต่งหรือ Zigbee สุดโต่งแต่คุณผสมผสาน2อย่างนี้เข้ากันได้เพราะมันต้องพึ่งพาไปด้วยกันเนาะ มันบ้านของคุณมันถึงจะเสถียรและดูมีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ทีนี้ แน่นอนว่าต่อมาอุปกรณ์ที่ผมชอบก็เคยบอกไปแล้วแล้วไอ้ตัวปุ่มเคาะเนี่ยเรียกได้ว่า ก้าอุปกรณ์ที่ใช้มามันเป็นพระเอกสุดๆแล้ว มันกดปึ๊กเดียวมันสามารถปิดไฟได้ทั่ว แค่ขอเป็นหลอดไฟ Smart Blue Zigbee เนี่ยค่อยมาจับกลุ่มกันแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งซีนมันก็สามารถทำงานได้แบบยอดเยี่ยมแล้ว และไลฟ์นี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะถ้าเกิดใคร รู้สึกสับสนก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะผมเริ่มไลฟ์ใหม่ๆก็ถ้าเนื้อหามันดูงงๆก็ต้องขออภัยด้วยในจุดนี้ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีครับ